อึบ อึบ โอ้ยเม็ดใหญ่มาก ยาวกว่าหน้าอีกทุกคน ตรงไหนก็เก็บพริก เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก็เก็บพริก โอ้ยอยู่เยอรมันได้กินมะเขือเปราะนี่ ที่ปลูกเองซะด้วยนี่ มันสุดยอดเลยนะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะทุกคนฝนตกโปรยมาอีกแล้ว เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก ดูพืชผักในกระถาง โอ้ยโหระพา งามงาม ตรงนี้ก็แมงลักในกระถางทุกคน แมงลักงามๆในกระถางค่ะ นี่ก็กะเพราในกระถาง พริกนี่พริกช่อ ในกระถางเยอะเลย ดู โอ้ยงามๆ ดู พริกสปิดปาปริก้า โอ้ย ดู เม็ดใหญ่นุ่นดกมานี่เลย มันต้นเอ็นล้มละ อันนี้พริกหยวกก็ต้นเอ็น ทุกคนจ๋า นี่ เม็ดงามๆใหญ่ๆเลยโอ้ยดู ดูมันล้มมันเอ็น สวัสดีค่ะ บรรยากาศฝนตกทุกคนจ๋าคุณเองจะพาทุกคนเก็บพริก แล้วก็เก็บมะเขือเปราะนะคะ ดกเต็มเลยทำกับข้าวหลายคลิปแล้วอะยังไม่ตัดลงให้ชมเลยทุกคน เดี๋ยวมาเก็บพริกกันเนาะ โอ้ยแดง ดูมันดกมานี่ กิ่งก็จะล้มโอ้ยแดงมาจากข้างล่าง พริกโจลอง พริกโจลอง FC จากทางตอนใต้เยอรมัน ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้คุณหญิงปลูก กับฟักแมว โอ้ยขอบคุณมากนะคะคุณดู เม็ดใหญ่อยู่ทุกคน อันไหนนั่นก็เอาไปวางให้มันแห้ง เก็บพันธุ์ไว้ปีหน้าปลูกใหม่ อึบ อึบโอ้ยเม็ดใหญ่มาก ดูต้นนี้ทุกคนจ้ะ ความดก ยอดดกมาถึงยอดนี่เลย ข้างในมันแดงแล้วเนี่ย เก็บก่อน มันแดงแล้วเห็นไหมอันนี้พริกคุณเองเรียกพริกเม็ดเดียว อึ๊บนี่ มันเป็นพริกแห้งที่ซื้อมาจากไทยเนาะก็จำชื่อมันไม่ได้ก็เอามาเพาะปลูกมันก็ดูดกเต็มเลยนี่ มันดกไปซะทุกอย่างเลยนะเนี่ย ฝนตกเปียก ดูความยาวทุกคนดู ดูสิเนี่ย ยาวกว่าหน้าอีกทุกคน ยาวจากหน้าผากมาถึงคาง นี่กำลังจะแดง พริกเขียวๆเนี่ยเอาไปทอดกินนะ อร่อยอร่อย ครูหนิงเอาไปทอด เดี๋ยวทำเมนู ทำอะไรดี หากับข้าว อันนี้ก็พริกจินดานะคะนี่ เพิ่งจะติดเม็ดนี่ จินดาทุกปีเลยติดเม็ดช้า นี่พริกหยวก นี่ก็จูลอง นี่ เก็บอันนึงแดง อันไหนก็ใกล้แดงก็เก็บ อึบอาย มาเก็บช่วยกันเร็วทุกคนมา ฝนก็ตกอ่ะ พริกหยวกก็เก็บ ผัดพริกหยวกซะบ่ ทำน้ำพริกเนาะ โอ้ย มันนะ ดกเต็มเลย เยอะเลยนี่ เอา นี่เนี่ยนะ ขนาดเพาะเร็วนะ ก็แดงช้าทุกคน มันเป็นแล้วแต่แบบสภาพอากาศด้วยนะ <laughs> ขนาดเพาะเร็วก็แดงช้า เพาะช้าก็แดงเร็ว อ่ะ สลับกัน ดูต้นนี้ เก็บ เก็บ อ่ะ นี่ ข้างๆพริกนี่ก็มะเขือเปราะนะทุกคน ดู คางกบ ดกมาถึงยอดนี่นี่ โอ้ย เก็บสลับไปสลับมานะทุกคน เดินไปตรงไหนก็เก็บพริก เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก็เก็บพริก โอ้ย อยู่เยอรมันได้กินมะเขือเปราะนี่ ที่ปลูกเองซะด้วยนี่ มันสุดยอดเลยนะทุกคนจ๋า มันเกินคำจะบรรยายเลยนะ มันหากินยาก มันต้องไปซื้อไกล มันต้องสั่งซื้อเอา นี่ เรามีอยู่ในสวนได้ปลูกแล้วได้ผลผลิตงามได้กินนี่ มันคือที่สุดเลยทุกคน ซุปมะเขือก็อยาก โอ้ย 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 ดึงเลย <laughs> ดึงพรวดดึงพลาด นี่ข้างๆกันก็มะเขือ ไอ้นี่นะ โอ้ย เดี๋ยว นี่เห็นอยู่ข้างล่างอยู่เนี่ย หน่วยนึง โอ้ย หน่วยบักใหญ่ มา มาลูกมา ไปกับแม่ โอ้ย ทุกคน ก็ยาทิพย์ชโลมใจ มา เกลาะเกลาะเลย อุ้ย นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้ย <laughs> มันคือความสุขของคนไกลบ้านอย่างเรา มีอีกไหม นี่ ต้นนี้ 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 นี่ค่ะ นี่ นี่ ดึงพรวดดึงพลาดเลย ได้กินแล้วซุปมะเขือ แกงเขียวหวานแซ่บๆ อุ๊บ โอ้ย งามแต๊เจ้า ฝนตกทุกคน นายช่างก็มาทำกับข้าวให้สามี นู่นนั่งอยู่นู่น สุดหล่อ สุดหล่อของภรรเมีย ไปเราไปเก็บกันต่อ <laughs> โอ้ย ปวดหลังแทบเลย เอา ก้มหลายๆ เก็บมะเขือตอแหลก็ดกดก คุณหนิงชอบกินเนาะ ชอบกินมะเขือเปราะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าที่สุดก็คือมะเขือตอแหลกับมะเขือชอบ ชอบ ชอบหมดเลย กินสดๆ กินกับลาบ กินกับน้ำพริก เอาไปทำน้ำพริกอะไรเงี้ยเนาะ ใครชอบกินมั่งคะ ใครชอบกินมั่งเอ่ยปะ เก็บตอแหลก่อน ตอแหลมาก อ่ะ <laughs> ไม่ได้ว่าเนาะ เออ ทำไมหนูชื่อตอแหลล่ะลูก <laughs> ใครพาหนูตอแหล ชอบกินนะคะ แต่ไม่ชอบตอแหลนะ <laughs> ขำๆ ไปเด้อทุกคนจ้า ว้าย เหี่ย เหี่ย โอ้ย กินกับน้ำพริกเนาะ น้ำพริกกะปิยิ่งแซ่บ ทอดปลาทู ไข่เจียวชะอมเนาะ โอ้ย ทุกคนดู ดู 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 ชื่นใจจังเลย ต้นนี้ดกมาก ที่จริงอ่ะมันเยอะกว่านี้นะทุกคน ต้นที่เพาะไว้นะ คุณเองหาพื้นที่ลงไม่ได้เนาะ ปล่อยมันตาย โอ้ย ขอโทษหลายๆ แบบมันเต็มสวนแล้วนะ เอาใส่กระถางแล้วก็แล้ว โอ้ย เออ โอ้ย ขอเอ็น เอาไปกินซะนี่ เอา มาแล้วแอดแอด ในกระถางนะทุกคน <laughs> มันไม่เหลือแบบว่าพื้นที่ในแปลงก็เอามาลงกระถาง กระถางก็งาม โอ้ย อยากกินคือชอบมากแล้วแบบมันได้กินในสิ่งที่เราแบบชอบเนาะทุกคน มันมีความสุข ความสุข ดู ดกเต็มเลยในกระถางดูค่ะ ว่าน่ะ โอ้ นู่นนู่นนู่น ชื่นใจจังเลย มาเก็บกันเถอะ เอากรรไกรมาตัด ได้เยอะอยู่นะ ว่าไป ทุกคนดู เต็มเลยค่ะ ยังไม่ไปเก็บอีกข้างหน้าเลย มามุมนี้ ซุกินี ใบเก่านะ ทุกคนก็คอยตัดออกนะคะ ใบที่เก่าแก่ มันก็จะผลิใบมาใหม่นี่ ลูกยังเต็มอยู่เลยนี่ ต้นนี้เก็บไปกี่ลูกแล้วเนี่ย เป็น 10 30 40 แล้ว ดูนู่น แมงลักค่ะ นู่นข้าวโพดข้าวเหนียวติดฝักแล้ว ตรงนี้ก็มีกะเพรา พริกนะคะนี่ พริก แดงแล้วเอาไป นั่นนะ พริก แดงแล้วเอาไป เออ โอ้ย นู่น ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวของบ้านเราติดฝักแล้วนะคะ โอ้ ฝักนี้อวบอัน โอ้ สิได้กินอยู่เด้อค่ะ พุ้นนะ เก็บได้เต็มเลยค่ะ ดูดิ 2 กิโลได้ไหมเนี่ย โอ้ เนี่ย ผลผลิตสดๆ จากสวน ดูมะเขือเทศงามๆ ได้ผลผลิตมาเต็มเลยทุกคน ดู มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือตอแหล ชอบกินมาก มากมากมาก ที่จริงก่อนทำคลิปนะ ครู Ning หิวหลาย <laughs> ไปทำน้ำพริกปลาทู แล้วก็กินมะเขือเปราะไปถาดหนึ่งอะทุกคน ถาดน้อยๆ นะ <laughs> นี่พริก โอ้ย ดูค่ะ โอ้ย ผลผลิตงามๆ ทุกคนค่ะ ชื่นใจเวลาเก็บ เพาะเองจากเมล็ด พอมันโตเนาะ โตขึ้นมาแล้วแบบติดได้ผลผลิตแบบนี้เนาะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ เลยค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน แต่ว่าครู Ning อยากทำคลิปเคลียร์สวนนะคะ เพราะว่าคืนวันนี้หรือคืนพรุ่งนี้นะ มันจะหนาว 3 องศานะคะ บางส่วนนะครู Ning จะทยอยเก็บมาก่อนนะคะ อันไหนที่แบบว่าเป็นพวกกะเพราแมงลักอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน มาเก็บช่วยกันค่ะ มา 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 ฟักแม้ว เดี๋ยวไปเก็บฟักแม้วอีกทุกคน มีแต่แนวให้เก็บ บ๊ายบาย มีความสุขมากมายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen หมวก